สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับแม่อิ๋วอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อิ๋วพามาดูต้นเสน่ห์ขุนแผนค่ะ บางครั้งก็เรียกว่าสามกษัตริย์ จัดเป็นไม้ล้มลุกค่ะ มีหัวอยู่ใต้ดิน ลักษณะหัวของเขาจะมีสีเหลืองนะคะ ความโดดเด่นของว่านเสน่ห์ขุนแผนนี่จะอยู่ที่ใบ ใบจะมีลักษณะเป็นรูปขอบขนาน ปลายใบแหลม โคนใบมน ขอบใบเรียบ เป็นคลื่นเล็กน้อย พื้นใบมีสีเขียวเข้ม มีลายเส้นเป็นริ้วคล้ายก้างปลา พาดไปมาทั้งสองข้าง ใบอ่อน สีที่พาดจะมีลักษณะเป็นสีชมพูนะคะ ส่วนใบแก่ สีที่พาดจะมีลักษณะเป็นสีขาว แต่แม่อิ๋วก็ดูแล้วก็เหมือนมีสีขาวทั้งหมดนะคะ สำหรับใต้ท้องใบนั้นจะมีลักษณะเป็นสีม่วง ท้องใบจะเป็นสีม่วง เขาก็เลยเรียกว่า ว่านสามกษัตริย์ ดอกมีสีขาว ตั้งแต่แม่อิ๋วซื้อมาปลูกนี่ก็คือว่าตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยนะคะ เวลาผ่านไปไม่กี่เดือนก็ต้นใหญ่มากเลย ยังไม่ออกดอกเลยค่ะ ดอกออกเป็นช่อเชิงลดที่ปลายกิ่ง สำหรับการปลูกนี่ก็ชอบดินร่วนระบายน้ำได้ดี ชอบแดดรำไรนะคะ เป็นว่านที่ปลูกไว้ถ้าเกิดเจริญเติบโตได้ดี ก็จะทำให้ผู้ปลูกมีความร่มเย็นเป็นสุข เป็นว่านด้านเมตตามหานิยมนะคะ มาดูอีกต้นหนึ่งค่ะ เป็นต้นเขียวหมื่นปีนะคะ มีลักษณะลายของใบที่มีความสวยงามไม่แพ้กับว่านเสน่ห์ขุนแผนเลยค่ะ จัดเป็นไม้ล้มลุกอยู่ในตระกูลของอัลโกนิมา ลักษณะใบ ใบจะมีลักษณะรูปใบพาย ปลายใบแหลม ลายใบคล้ายกับขนนก ขอบใบบิดเล็กน้อย ดอก เป็นดอกเดี่ยวบริเวณง่ามใบ จัดเป็นไม้ประดับนะคะ ปลูกประดับในสถานที่ต่างๆ ได้ทั้งในอาคารแล้วก็นอกอาคารเลยค่ะ จัดเป็นว่านคงกระพันจาตรี ดังชื่อของว่านนะคะ เขียวหมื่นปี สามารถมอบเป็นของขวัญให้ในวันเกิดก็ได้ค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยในเรื่องการดูดสารพิษได้ด้วยนะคะ การดูแลก็ง่ายไม่ยุ่งยากนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่อิ๋วก็พามาดูว่านเสน่ห์ขุนแผนแล้วก็ว่านเขียวหมื่นปีนะคะ มีลักษณะใบที่สวยงามไม่แพ้กันเลย ปลูกก็ง่ายค่ะ ขยายพันธุ์นี้ก็โดยการแยกหน่อนะคะ ค่ะแล้วพบกับแม่อิ๋วคลิปต่อไปค่ะ บายค่ะ